อ๋อ
ในช่วงแรก
ขนาดเท่าไหร่อะ
ครับผม
เนี่ยสองห้องต่อกันเนี่ย
อืม
ในช่วงแรกจะมีรถ ER มาจอดบริการก่อน
ได้
ครับในรถอุปกรณ์ในรถไปก่อน